ผู้นี้บ่ค่อยมีส่งเสือได้คันสิเว้าเนาะ
เออ
เอ
อดแรง
อ อึดแล้วเนาะ
ทุกข์ยากปากหมอง
Theo bạn.
ถ่ายรูป เบิ่งพี่น้องไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ตามบ้านมันก็โอ้ย แต่พี่น้องกันหมดพอเรานี่บ่ได้ค่อยอยู่ตลอดเนาะ
อืม
แล้วสิบ่ท้องอีกบ่ผู้นี้สิบ่ได้ลูกอีกบ่บ่
อย่าได้
ชื่อนั่นแหละก็ชื่อเราเนี่ยผู้นี้
ดู
เอออะดูเจ้าสิบ่มีลูกอีกผู้หนึงบ่
หนึ่ง
ไม่เบิดก่อนอีกบ่
เออ
เออ
อู้ไม่ใช่
ลูกก็โอ้ยผู้นี้อีตนชาติขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกมันน่ะแม่เท่านี่ก็เลี้ยงอันน่ะลูกมัน
แม่นบ่
เออ
อืม
เออ
เงินเท่านี้เลี้ยง เออ
มันออกไปเด้อ
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้อันนี้คำคำมาหมู่บ้านเจ้าเงียบเลยเนาะ
Theo bạn.
อืมสบายดีลูกสบายดีจ้าบ่แก้วจ้าบ่จะแก้วอีกบ่ปองไปเอาขนมมาอีกนะยั่งบ่อยู่รถเออเอาสบายดี
Và đi.
กินแล้วบ่เขาว
สวัสดี
แต่ว่าเฮาสิไม่ให้เบิ่งเด้อจ้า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 โอ้ยเออโอเค
อืม
กินข้าวแล้วบ่
เท้าเจอ
นาย ไปซื้อมาฝากเจ้า
เออ
พักแน่กาไม่จ้าบ่นี่ปลาดุกซื้อปลาดุกมาฝากพี่น้องเอ้ย
ได้เด้อ
นี่แต่
เออ
เพิ่มเอาได้เห็นอยู่บ่ปอง เห็นอยู่บ่
เอาเชนเนอะ
ฮะ
เอาเชน
อยากได้ชิ้น
เออไปเชน
ใช้ลูกกันให้แลกก่อนใหม่แลกก่อนใหม่นะนอนแล้วบ่
Là mà ăn à
บ่แอนแล้ว
Tên mà ăn thay không
เอินมาพี่ดูลูกจ้ะนะ
mà bạn
โรโร
เออ
โร
ฮะ
เอาlại rồiเอามาăn
ลาวว่าเอิ้นลูกหลาน
เออ
là mà ăn à
แบบเขาขึ้นไปพุ่นบ่
ไปพ่นไป
แล้วเล่านี่พี่น้องเอ้ย
อยู่น้ำยาแล้ววะ
ลูกเล่านะขึ้นมานอนพี่
น่ะ น่ะเอาเชนน่ะน่ะเอาเชนน่ะ
เออได้ได้ได้
เอาเอาเชนเออ
เออผัวเราอยู่เฮือนด้วยนี่บ่อยู่หรอกเนาะ
ฮะ
และและขยะเนี่ย
คือบ่เห็นบางหนึงนี่ก็บ่เห็น
là là cái bao chưa
อ้ายอ้ายหมอย อ้ายหมอย
ai bao chưa?
เฮ้ยไปแล้วว่ามันเอิ้นผัวแล้วมันเอิ้นอ้าย
อ้ายเอิ้นอ้ายบ่แม่เฒ่า
เอิ้นอ้าย
เออ
แต่ว่าผัวแต่ว่าเราเอิ้นให้
เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันนี่ฮะ ขอเมียบ่
มาขอเมีย
เออ ขอเมีย <laughs> คอยว่าแนมเอ้าไผเป็นหยังเขาว่าเต็มอยู่
ขอเมีย
เออ ขอเมียเนาะอืม จ้าแล้วบ่โดยนะยัง
Cha chứ, cha bằng.
จ้าบ้าง
Ờ.
เออกินข้าวหน่อไม้
Ừ, tình mai.
เอ อหนาวอยู่บ่นี่สะแงดบ่
Tao
ตะเบิ่น
บ่ใช่ไหม
Tao
อืมบ่
Ừ.
เจ้าเคยกินอยู่บ่ปลาตัวใหญ่ซำนี่
Tin.
บ่อย่าถามแล้วดูเจ้าเคยกินบ่ปลาใหญ่ซำนี่
ไปเคยจ้าเธอเคยไป
Tôi ta cái tôi.
ก็ไป
บ่เคยกิน
Nè ông chân đó ông đó.
อยากได้สิ้น
Ờ chân.
เลยเลยเลยเดี๋ยวสิเบิ่งให้เด้อ
Ừ.
เอออายอนี่
Dạ.
เบิ่นบ่
Bên dạ.
เออ ก็คือพี่น้องเอ้ยเนาะทางอ่าลาวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ Billy ได้มาเห็นเฮือนเรา อยู่ลุ่ม
Là mà ăn tê mà ăn theo
เฮือนเราหลังน้อยๆแต่เว้นนี่ แหละ
Vậy là mà ăn vậy. Mà ăn. Mình đang vậy là mà ăn.
ฮะ
Mà ăn.
เราหาลูกเรามันนอนแล้วบ่ลูก เราผู้น้อยนะ
Vậy là mà ăn vậy.
ไปเอามาด้วยเอ้ย
Vậy mà ăn vậy thầy hộp à.
เบิ่งดู ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยถือว่า มากลางคืนก็บ่ได้ขึ้นมาได้ดอกประมาณห้าหกโมงแสงไฟอิหยังหันอยู่ในเสานั่นนะ
มันเอากับเจ้า
หมูแบง
หมอแบงหมอแบงยังคือเป็นไฟลุกกันนะเนาะ
ตลอดลุกตลอด
ไผ่มันโบอันนั้นคือว่ามันเหลือเด้บ้านน้อยหมอแบงใหญ่
โอ้มันเหลือบ่
เออไผ่มันเหลือเด้
ห่านลุกเลยลุกแห้งกว่าเก่าแล้วปองปองเงียงไว้นะปองอันเดบอลหมอแบงฮะเห็นตลอดบ่โอ้เห็นกลางคืนนี่ เห็นกลางคืนนี่ย่าน <laughs> ปองดูชุ่มเห็นบ่อนเออแสงไฟอะโอ้ตายตายตายเดี๋ยวแต่ย่านแต่ไม่ย่านมันใหม่แต่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะปองฮะ
กวนนายเจอกใหญ่ใหญ่กวนนี่
ใหญ่กว่าไหนอีกบ่
เออ
ป๊าดแสงไฟยังอะ
ใหญ่ก็ใหญ่อีหลี
เออใหญ่
อืม
เขาจง
ต้องมาแบ่งดิ
รัวลุก
เออตกปูปู
หมอแบงแบบภาพมันลุกวึบขึ้นบ่
เออเวลามันน่ะลุกแห้ง
อืมเราเฮ็ดกินเป็นอยู่บ่นี่ฮะได้ปลาเฮ็ดกินเป็นอยู่บ่
เป็น
แนวหันหน้ามาพี่หันหน้ามาให้กล้องพี่นายเอออาจจะยืนนี่เด้อเอามาพี่มาไปเจอเองมาเออเราอยากย่างย่างไปนำข่อย
เป็นมันเฮ็ดกินเป็นน่ะ
เฮ็ดกินเป็นเนาะ
Help, help.
อืมผู้นี้บ่ค่อยมีส่งเสือได้คันสิเว้าเนาะ
เออ
เอ
อดแรง
อ อึดแล้วเนาะ
ทุกข์ยากปากหมอง
Theo bạn.
ถ่ายรูป เบิ่งพี่น้องไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ตามบ้านมันก็โอ้ย แต่พี่น้องกันหมดพอเรานี่บ่ได้ค่อยอยู่ตลอดเนาะแล้วสิบ่ท้องอีกบ่ผู้นี้สิบ่ได้ลูกอีกบ่บ่
อย่าได้เอ้ย
ชื่อนั่นแหละก็ชื่อเราเนี่ยผู้นี้
ดู
เอออะดูเจ้าสิบ่มีลูกอีกผู้หนึงบ่
หนึ่ง
ไม่เบิดก่อนอีกบ่
เออ
เออ
โอ้ไม่ใช่
ลูกก็โอ้ยผู้นี้อีตนชาติขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกมันน่ะแม่เท่านี่ก็เลี้ยงอันน่ะลูกมัน
แม่นบ่
เออ
อืม
เออ
แม่เฒ่านี่เลี้ยง เออ
มันออกไปเด้อ
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้อันนี้คำๆมาหมู่บ้านเจ้าเงียบเลยเนาะ
Help man.
อืมสบายดีลูกสบายดีจ้าบ่แก้วจ้าบ่จะแก้วอีกบ่ปองไปเอาขนมมาอีกนะยังบ่อยู่หล่นเอามาให้
Badi.
จ้าแก้ว
มาอีกนะซบหนึงเอาให้ลูกน้องลูก
จ้า
กล้วยเบามา
เออเดี๋ยวเอาขนมให้ปองเอาขนมให้เด้อจะแก้วเนาะ
เจ้าเพื่อนเจ้า
เจ้าไปมาเจ้า
อืมเจ้า <laughs> เป็นตาแพงเลยเนาะไอ้ลูกเราสนเรา พอดี Billy มาแล้วก็เลยว่าไปแวะซื้อซื้อแนวกิน
นับเชีย
ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ทางอ่าเอื้อยเพื่อนพี่น้องเนาะได้แต่ป่าแหละ อืมใหม่เราเพราะว่า
ก็เงินเงินงอบงอบคำลัดและกล้วยลัดคือมาเอาให้เลือ
อืม
อ๋อนายกตา
ช็อกมาตัดจ้าหนึ่งช็อก
เว้ย อันฉัน
บ่ไฟฟ้าเล่านี่เฮือน
เอาไปดังไป
เอาเอาแนวกินให้แม่
แหมเอาในไทยเอาในยิมนะอ๋ออ๋อ
ยันนั้นที่ได้
รู้
ยันเลยที่ได้
ทำอ่ะ รับปี
น้อง
อืมเป็นน้องไงเอ้าเพิ่นเฮ็ดผม
รับปี
และ
พ่อจะไปใส่พ่อจะไปหลินบ่พ่อจะไปหลินบ่
ไปคอเขา
ไปขอเข่า
เออวางบัวไปชื่อหมู่บ้าว
เจอบ่ เออเอาสบายดีสบายดีล่ะ
คอ
เอาไปมา
สบายดี เออ โอ้ฮู้จักความมี
เออคนจักความ
โอ้ยบ่รู้จักภาษานี่มันยาก
อืม
มุสปาด
นี่กลับว่ายังน้อยหรือว่า
ฉัน
บ่หนาวบ่เราบ่มีส่งขายาวบ่นี่เกิบก็บ่ใส่
บ่มีกบแล้วบ่มี
เกิบก็บ่มี
เออ
เออ
นักกามันไปเกิดมา
ส่งก็ส่งขาดบ่ลูกเบิ่งดูให้นะบ่าวเบิ่งไว้ดู
ขาด
ยังเป็นส่งขาดตัวเก่านะบ่โอ้ยส่งก็เนาะถือหยังน้อคือขาดคักเลย
เอ อ ขาดอีเล่อ่ะ
อืม
น่ะละเวียดเด้โห
เอาเวียดเดียว
เบียด เบียดเอาให้บ่
เวียดเอาให้
อ๋อเวียดเด้เอาไหนจงเปะแต่แต่เวียดอ่ะ
เบียดเอาให้
เออเออ
ปีแต่ไอ้จอ
มีแต่เครื่องเวียดทั้งเบิดเลยนุ่ง
โอ้คงเวียดหมดอ่ะ
มีแต่เครื่องเวียดเนาะ
เออ
Tôi on tờ mà em ấy
น่ะนุ่ง น่ะละคงเวียด
ấy mà ấy
แต่เครื่องไทยเลยเวียด
นี่ ขอบใจก่อนขอบใจ
เออขอบใจขอบใจเออ
ใจเอ อ
อันนั้นบ่รับ
เราหูนบได้เนาะ
โฮ
เออพี่น้องเอ้ย
โฮโฮโฮมเรียน
เออ
โรงเรียนก็บ่ได้ เข้าเนื่องจากว่ามันไกลเนาะ
on chân đó on chân đó
อยากได้ชิ้นบ่
ờ bà chín
อยากได้ชิ้น
ờ.
โอเคโอเค อืมจะบ่มีสินใส่เนาะ
น้องชาใจน้อง
อ้าวอย่าตอบยันเราคือกันนะ
อืม
เนี่ยตอบนะฮะบ่มีชงเชื่อนุ่งแม่
ผัวเราบ่ผัวเราก็จบเจืออยู่บ่หรือว่าหรือว่าแนวใด้
โอ ยบ่ได้ว่าจบเจือแล้วคันว่าจบเจือเมียบ่เป็นแนวนี้ดอกย้อนว่าผัวก็ซำว่าคือกันกับเมียเมียคือกันกับผัว
ผัวเราเป็นแนวใด คือกัน
มันทอกันปันเดียวแหล้วนะ
แล้ว
เออ แล้วก็เจ้ามักกันแล้วก็เลยมาตั้ง
เออพวกกับเมีย
เขากันมัน
ตูบอยู่ร่วมกัน
เอ
เนาะเคียเจ
เออ
อ ก็ตั้งตูบอยู่นำกัน
มันเนาะเคียปนจะช่วย
อืม
อืม
ปาดปาดปง
คนแบบนี้แหละพวกกับแบบนี้ เมียกับแบบนื
อ ม
ี้
คำว่าคนบ่เต็มร้อยผัวก็บ่เต็มร้อยเมียก็บ่เต็มร้อยคือกันนั่นแหล้ว
เออนะ
อืมคือว่านั่นผัวเราไปตลอดเนาะ
เขาจะว่าเขามากันแม่ก็ปล่อยตามใจเขาเฮ็ดแนวใดจ้ะ
เออ เข้ามากันให้เขาอยู่นำกันนะพี่น้องเอ้ย
ก็ปล่อยไปนี่แหละบ่มีหยังก็ตาม
อื ม
แสดงว่าเขา
คันเฉพาะผู้นี้เลี้ยงน่ะเลี้ยงบ่กุ้มเนาะลูกเนาะต้องมีชื่อเจ้าเลี้ยงช่วยเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ละ
ย่าผู้ตายหันอันคันว่าปะให้ย่าก็บ่เป็นหยังนั่นน่ะก็ดี
อืม อ๋ออืมอืม
ย้อนว่าเขาบ่ได้มอบให้ย่า
แต่บ่แต่ละปีเราพากันอยู่ได้เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนำผู้ใดนี่ เขาเฮ็ดอยู่บ่ไร่นาตะกร้า
ก็เฮ็ด
ให้
เขาปลูกข้าวปลูกหยังอยู่บ่
ของพวกเขาแล้ว
เฮ็ดกันในนั้นแหละ
ก็เฮ็ดแนวนั้น
เฮ็ดซ้ำเฮ็ดนั่นแหล้ว
เฮ็ดก็คือเก่าเขา
อืม
Te nai su te hai
นี่แหละ เอาหมอเอาหมอเอาหมอบาย
อืม อืมพี่น้องเอ้ย
ผัวkia hạtชวนชวน
อืม พี่น้องบ่เฮือนใดพี่น้องกันบ่
ก็ได้มาได้
Tahu.
อืม
เฮ็ดก็คือเฮ็ดนั่นแหละ
ค่ะ
เออ
โอ้แล้วไฟฟ้าก็บ่มีเนาะ
บ่บ่มี
เรือนเราเรือนเจ้าเด้จะมีไฟฟ้าบ่เรือนแม่ย่านี่มีไฟฟ้าบ่
มีนั่นเด้
ไม่ยานี่
เออ
คนลายนะ แม่ไม่ย่านี่คนลายก็ยืนแน่
มีเนาะ อืม
ไปคอจง
Trang về.
เป็นหยัง
ลานเฮา
หัวอิหยังหัวตลอดเลยหัวอิหยังเอ่ยฮะ
เออ หัวว่า
ลายเข้าไปคอลานเพิ่ น
Ni paat pe ai kai ni.
โอ้เขามาขอหลานเพิ่นบ่
ลานเพิ่นนี่
เออ
โอ
ลังตัว้นี้ เข้าไปคอ
หลังนี่
เออไม่เฮือนน้อยเจอ
ลูกลูกสาว
Pe
ขึ้นเฮือนยา
หลานลูกลูกสาว
thầy hụp.
อืมมาขอพี่น้องเอ้ยขอผู้สาวขอเมีย
ขอเมีย
อืมบ่อันนี้หันเจ้า <laughs> บ่เขามักกันแล้วเขาไปอยู่นำกันรถบ่ลูกเจ้านี่ผู้นี้
อยู่น้ำกันนั่นแหละ
ไปอยู่นำกันเลย
อยู่น้ำกันเนี่ย
เออแล้วได้
อยู่น้ำกันด้วยมักเอี่ยวหันได้ลูกนี่
ได้ลูกสองคน อืมเอาเอาครบแล้ว เอาเอาไปชุกแม่ เออ
Pe
เออ เอาหัวควันแม่อีกวันนี้พี่น้องเลยอ๋อพอเท่านี่
ไอ้เลยกระตวน
นี่เว
เลยกระตวนชิวไอ้
กินข้าวจะไปขอเลย
เยอะจัง
ถ้าไปอยู่ไปอยู่มานี่มันไม่มีดอกลูก
อืม เอ
Thầy hụp.
อ
นี่มีแต่ อยู่กัน
On sen cho bà bây giờ.
ฮะ
On sen tơ.
เช่นบ่เอาลองสบายดีบ้างดูเจ้าสบายดี
Sen. Cepat đi.
เจ้าน่ะบ่สองมือสองมือ
Lắm.
เออ เออคักว่ะพี่น้องเอ้ยเอื้อยนี่คักเลยตลกคักเลย เออบ่อีต้นลูกเราพี่น้องเอ้ยผู้น้อยนี่เนาะลูกหลานเนาะ
Abe.
เดือนเดือน
อีต้นผู้นี้ น่ะลูกเราคือหูความได้บ่
Apa cat?
เออ
บ่ปากบ่ตีงลูกเรานี่
เออ
เออ จบเจือข้างแน่เนาะ
ชราชรา
อืม
Nah, man tahu.
ผัวก็สิสิแบบว่าตามมีตามเกิดคือกันเนาะเขาอึดเขาแห้งๆนี่ก็เขาไปเอาน้ำไผ่แต่เก่าคันเขากินบ่มีอะไรหรอ
ไปขอน้ำเอื้อยน้ำน้องเอื้อย
เอาก็เขาก็ข้อในนี้แหละไปตามเพมเพมเขาหั่นแหละ
น้อง
ไปขอน้ำพี่น้องบ่
พี่น้องเอ้ย
Itu
เออ
ล้านน่ะ
pecang.
หมอช้อนน่ะ
อืม
นี่
ขอน้ำพี่น้องเนาะ
ล้านน่ะหมอช้อนล้าน
อืม
น้องเอ้ยไปเฮ็ดงานนำเขาจะเขาเอาให้เขาแหละบัดนี้
เอ้ย ลูกลูก
ข้าวน่ะหมอคราวข้าวเอาปัวพุทธ
กิน เออเอาปัวอยู่บ้านเชกีกับไปขอน้ำลูก
มันสิ
เออ
คอน้ำลูก
เล่านี่ก็สรุปแล้วนี่ว่าคันเวลาบ่มีกินก็ทูๆไทยๆน้ำบ้านเนาะของเว้นนี่เราจะกินข้าวกับมะกล้วยเนาะบ่มีอันกินเนาะ
เออกินมะกล้วยตั้งเข่า
กินกล้วยตั้งข้าว
แมน
เออ
แท่นเข่า
เจ้าเฮ็ดอะไรกินข้าวเจ้าอะเจ้าเฮ็ดอะไรกินต้มบ่หรือหุง
คนเจ้า ต้ม
ต้มกินบ่
เออ
ต้มเฮ็ดข้าวเปียกนะบ่
เปียก
เออ
เฮ็ดบ่เป็นซ้ำต้มเฮ็ดข้าวเปียกเอา
ต้มเฮ็ดข้าวเปียกข้าวเอาโอ้อืม
ตัวและคนบ่เต็มร้อยเนาะ
เรียเรียที่ต่อไปก็อัน
เออ
Tôi dia dia betul dia.
ภาษานี่เขาว่าต้มนี่นั่น
อ๋อ
เขาหุงเอาไว้เลิกไรเลย
อืมอืมอืมเอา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 
เย็ดเจาะเยิง
หน่อยหลายคนแห้งนี่พี่น้องเอ้ยอืม
Tebal man. Ana man, tay hụp à. Ờ,
เสื้อ
คนก็คอลานเฮานี่
tê tê bao.
เขาขอผู้ใดขอผู้นี้
ใน
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะเอาข้าฉันก็มีแต่ว่ามื้อนี้แขกคนหลายเนาะ
อืม
เฮือนเจ้านี่ไปเฮือนเจ้าจะสิไปจังไดนี่งุ่มมืดไปบ่น้ำกินนี่จะเฮ็ดได้กินปลานี่
มัน มันจะยืบ
ฮะ
ยืบอี
มื้ออื่นบ่สิเฮ็ดกิน
เออไปเตะมานานไปยืบ
อืม
ตัวไปบุบาง
ไปบ่บ้าง
เออ
อืมพี่น้องเอ้ยป้าโทเขาจะไปซื้อเหล้ามาแล้วพุ่นสิไปขอผู้สาวทั้งพุ่นแต่งงาน
มึงตะบังคือเออ
มาเป๊ะดาวเป๊ะดาว
เราก็ว่าบ่เป็นคือกันเนาะ เออ
เจ้าอะ
บ่จะมีมุ้งกลางแล้วบ่มุ้ง
หมู
มุ้งกลางกันยุ่งนี่
ดังนู่น
ตะเบินตะเบินบ่ม
ตะเบ้ามี
ี
ตะบนมี
ตะมี
บ่มีเด้มงบ่มีเด้มาน
มิงมาง
ม่านบ่ภาษาเจ้าเอิ้น
เออ
มาง
อ๋อม่าน
มานมาน
มางด้วย
อืม
มง
มุ้ง
ปรับเลย
ชาลาวเป็นมง
มุ้งเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะก็หลายผู้หลายคน
น่ะก็อาการอันไปก็ต้องติยาแค่แต่อันไอ้ละ
เขาเจ้ามา
ไอ้ยานี่นะอันไอ้ยา
เออหน่อไม้เจ้าเฮ็ดได้กินหน่อไม้แกงหน่อไม้บ่บางแรงนี่
ถึงไม่
ต้มแล้ว
เออ
จำแล้วบางไหม
ต้มแล้ว อืมเฮือนเจ้านี่ขึ้นไปเบิ่งได้บ่นี่สิบ่หกปะโทบ่เฮือนเรา เออพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่า
อันหลายคนนะ
เจ้าได้แนวกินก็แบ่งให้เราให้เด้ออีตนเราเด้อ
เออ
เอื้อยนี่
อืม
อีตนชาติเราอืมเนาะ
มาปืนฉันเด้อ
เออ
มาปืนฉันเด้อ
อยากได้จักอันอยากได้จักอันอยากได้จักอัน
ฉัน ฉัน
เออ
เออฉัน
หมอันบ่
ฉัน
สอง
ฉันสองฉัน
เอออันหนึ่ง
นึ่งนึ่ง
หนึ่งฉัน
เออ อันหนึ่งเนาะ
ฉันตักฉัน
อืมอืมอืมเอาสินกับสิน
เจ็ด
สบายดีลูก
เออสบาย
สบายด
สวัสดี
ี
สบายสบายเออ
แม่ สวัสดี
เออพี่น้องเอ้ยได้กินขนมตลอดแหละ จบเจือเนาะ
โอ้คันบ่มีขนมแน่มันตีแน่แม่ยาเนี่ย
อืมหายบ่
เออ มันให้มันจะกินขนมแน่มันตีตลอด
อืมได้กินขนม ส่งก็มีแต่ตัวเดียวนี่บ่คือมีแต่ส่งขาด
เออตัวเดียวบ่มี
อืมเกิบก็บ่มีใส่
นี่มาแอน เกิดมาแอน
เอ้ยเกิบก็บ่มีส่งก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
เยอะไอ้
มีแต่แนวบ่มี เอ้ามาฮอดพี่ละเฮ้ยมาจังไดนี่ เอ้อปองก็หันหน้ามาบ่อยู่ทางข้างข่อยเลยว่าอีหลีตัวน้อยๆนี่
อ้อมาแอน
อืมเอาเอาพี่น้องเอ้ยถือว่าเพิ่นเพิ่นมาขอลูกสาวแม่เฒ่านี่แม่เฒ่า
นี่ อืม อืมอืมหลายหลาย
ขอหลานเจ้าบ่
เออ
ค่าดองเท่าไหร่น่ะ
บ่ฮู้จักแต่
ยังบ่เว้ากันบ่
เออ ยังยังเว้าบ่ดีเอ้ย
อืม ยังเว้ามื้อนี้เนาะ
เออ ไปคอมื้อนี้เว้ามื้อนี้
อืม ขอมื้อนี้เว้ามื้อนี้
เออ
อืมเฮือนหลังนี้บ่เสี่ยวผัวนี่ หลังนี้บ่
เออหลังนี้เออ
เออ
นี่ก็เฮินแม่ย่าพุ่นน่ะ
เฮือนแม่ย่าเนาะอืมพี่น้องเอ้ยเล็กน้อยหลายไว้บ้านนี้ อันนี้ก็เฮือนพี่น้องกันบ่นี่เฮือนหลังนี้ก็แม่นบ่
อ๋อ
บ่แม่น
อืม
อืมเจ้าฮู้จักบ่อันนี้อิหยังนี่เจ้าฮู้จักบ่นี่คือหยังนี่ฮู้บ่ไปอิหยังอันนั้น
บักลัก
บ่แม่น
กะหล่ำ
ผัก
บักปิง
ปีกะหล่ำ
บักปิง
กะหล่ำปี
บักปิง
กะหล่ำปีเออตอนนั้นกะหล่ำปีเด้อบ่แม่นผักสลัดเด้อ
บักปิง
กะหล่ำปีน่าไปฟักสลัด
กะหล่ำปี
แกะแล้วแกะไว้
อืมโดนแล้วเนาะเราบ่ได้ค่อยกินซีนกินไข่เนาะไปเฒ่าเนาะ
เออเออ
บ่ได้กินปูกินปลาเอ้า
เออ
มาขอเมียพี่น้องไอ้ผู้บ่าว
ขอบใจขอบใจลูกเอ้ย
เออไปเพิ่นสิพาหลานขึ้นไปนอนพี่น้องเอ้ย
เออ
ไปเว้าความบ่จะขึ้นไปเว้าความบ่อ้ามาหลายคนพี่น้องเอ้ยทั้งคุณแน่ โอ้ย มาขอเมีย
มังประวะ
อืมเอาเอาไปไม่เฒ่าพาหลานขึ้นไปนอนแล้วเด้อเจ้าเด้อ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออหนาวบ่บ่มีเสื้อกันยาวบ่นั่ง
บนเช่น
บ่มีบ่มีส่งเสื้อกันยาวบ่พวกเจ้า
อืม
โอ้ยเขาหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นผู้น้อยนะแห่งกุดเลย เออ เอาถ้าใส่ข่อยเมื่อก่อนเด้อ
อืม
เออเจ้าเอาเฮ็ดกินแล้วเด้อเห็นบ่กลับก่อนเด้อจูตัวเด้อ
อืม
เออ เอาสบายดี
มาดิ
สบายดี เออ ขอบใจเด้อ
มีห้างลูกเอ้ย
ได้แม่เลย
เออ โอเค โอเค